ย ครับตะกัดมาหนึ่งตัว บรรยากาศพี่น้องน้ำไหลมา ฝนตกเมื่อคืนครับผมน้ำแดงเลยเดี๋ยวพามายามรอบกันพี่น้อง ใส่รอบไว้ครับ ที่เดิมเราเนี่ยน้ำไหลมา เดี๋ยวมาดู โอ้มีหอยด้วยเก็บหอยไปก่อน รอบเหมือนมีอะไรดันๆขึ้นมาพี่น้อง น่าจะมีปลาเข้านะปลาอะไรวะเห็นดำๆพี่น้อง ปลามีปลาไหมไม่เห็นเลย เอาหอยไปก่อน พี่น้องดำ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 พี่น้องปลาตัวนึงครับผม ปลาอะไรวะ มัดเชือกไว้นะครับ แกะเชือกก่อนมองไม่เห็นน้ำมันขุ่นๆหน่อยๆปกติน้ำก็ใสครับ ฝนตกมามันก็แดง วันนั้นก็เข้าชะโดไปมันปลาอะไรเข้าอีกแล้ว ชะโดกับปลาบูนะครับเข้าไปวันนั้น เรามัดไว้กันมันโอ้โห พี่น้องโอ้ ไอ้ปูโอ้ ปลาบูกับอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปลาบูกับตะกัดมาหนึ่งตัว อุ้ย เฮ้ยพี่น้อง อุ้ย ใหญ่ไรขนาดนี้ โอ้ย ตั้งแต่ดักมาเลยพี่น้องสะออน ไม่เคยเจอปลาบูอะไรใหญ่ขนาดนี้ครับผมครั้งแรกเลยครับ ที่ดัก โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาแล้ว มาจากไหนกันวะเนี่ย โอ้ย พี่น้องยัดเลย โอ้โห ตะกับหนึ่ง บู โอ้โหพี่น้อง อุ้ย โคตรเลยครับผม เขียบ เดี๋ยวปลาออกกันพี่น้องมันใหญ่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย สุดๆเลยครับผม ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับเสียงน้ำอาจจะดังสักหน่อยด้วยพี่น้องเนาะ ดู มาได้จังใด วันนั้นก็เข้าชะโดไปวันนี้จัดปลาบูใหญ่ครับอุ้ย มาได้ไงวะเนี่ย โอ้พี่น้อง บูแม่น้ำครับ โอ้โห เจ้าแม่เฮ้ย อุ้ย ประมาณโลครึ่งได้ด้วยนี่ โอ้ ของแท้ครับ บูแม่น้ำพี่น้อง โอ้โห ใหญ่เกิน จับตัวหนึ่ง อันนี้ไม่เอาครับ <laughs> ปล่อยไปเลย โอ้ โห สุดจัด ใหญ่มาก โอเคพ่อ เดี๋ยวเราไปชั่งอยู่บ้านครับผม ใหญ่จริงตัวนี้ โอเคครับ มาพี่น้อง งานลอบแม่น้ำ บูใหญ่ ปลาบูใหญ่ไซส์2 โล 2 โลโอ้โหมันใหญ่มากครับผม ยังไงพี่น้อง2 โลโอ้โห2 โล 3แบบนี้ราคาเท่าไหร่กันพี่น้อง ปลาบูใหญ่ขนาดนี้2 โลครับ อู้ทำยังไงเนี่ย ใหญ่เกินเนี่ย ใหญ่มาก